ข้าชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้ ลุงตู่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ธานอสธานอสพูดผิดพูดผิด <laughs> เดี๋ยวนะนะพูดผิดพูดผิดนะเออพูดผิดเอาใหม่นะครับผม <laughs> โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เกม จี ที เอ V ตุ่มนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาธานอสนะครับผมมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้เปิดมาหลายคลิปแล้วนะผมผมเลยคิดถึงโอ้อยากเปิดกล่องสุ่มอยากแบบเอาตัวร้ายมาเปิดกล่องสุ่มดูดีกว่าครับผมว่ามันมันจะดวงดีเปล่าธานอสผมนะครับผมนี่กล่องสุ่มโอ้โหเยอะจังเยอะจัดจัดนะครับผมบอกไว้ก่อน งั้นก่อนที่จะชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปชมกันเลยไป
A few moments later.
มาครับผมมาครับผมธานอส ไอ้มันม่วงของผมมันจะดวงดีแค่ไหนกันครับมาดูดีมาดูดี เอากล่องปานกลางก่อนเลยนะครับ จัดไปโอ้โหตัวแม่งอย่างใหญ่วะ บอกกูคือธานอสโอ้โห เปิดมานัดแรกมันก็ได้พลุแล้วท่านผู้ชมเปิดมานัดแรกมันก็ได้พลุแล้วอะ ดวงมึงจะเกลือปะเนี่ยกล่องเล็กดิ ไม่กล้าเปิด ผมว่าถ้าพลุออก ดวงมันจะไม่ดี เหมือนโอ้ว่าแล้ว <laughs> ผมว่าแล้วผมว่าแล้วถ้าพลุออกก่อนแบบนี้ ดวงมันจะไม่ดีมันเป็นคำสาปมันเป็นคำสาปต้องห้ามบอกไว้แล้วโอ้โหถึงกูจะเป็นตัวร้ายแต่กูก็มีหัวใจนะเฮ้ย ทำไมทำไมดวงกูถึงเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อ้าวธานอสได้จักรยานนะครับ ได้จักรยานเทอร์โบทั้งสองคันนะครับ มึงให้กูทำไม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจำนี้ได้เลย นี่มันขวนที่มันอื้อหือปักกลางหน้าอกข้านี่เนาะ ขวานของทอนี่ว่ะ เฮ้ยเอามาเปิดดิเออเอาขวานทอมาเปิดดิ มับ ไหนวะ นี่กูได้ถือขวานคอแล้วเอาเดี๋ยวทำไม ทำไมมึงถือขวานทอแบบนั้นน่ะ <laughs> ไม่ถือดีกว่า โอ้โหได้จักรยานเทอร์โบอะเดี๋ยวเราลองให้ธานอสขี่ดู <laughs> เดี๋ยวนะ ผมว่าแม่งตัวธานอสมึงก็ใหญ่เกินไปนะบางที ชีสโอ้โห ใครไม่เคยเห็นธานอสปั่นจักรยานมาดูซะ แม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ หมดกันความโหดของธานอสผมบอกไว้เลย หมดกันความโหดของธานอส เฮ้ยโคตรน่ารักจะน่ารักอะไรขนาดนี้แก มามาต่อต่อ เพิ่ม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  ตัวร้ายผมก็มีหัวใจนะครับ เออ นั่นไง ธานอสกู <laughs> เฮ้ย ทำไมธานอสมันดวงแบบเนี้ย เออ ดวงแบบ ไม่ได้เรื่องเลยนะธานอส มึงเปิดมาตั้งหลายกล่องแล้วนะเนี่ย เออ ก็ประเด็นคือแบบกูเปิดกล่องแรกแล้วกล่องสอง กล่องสองกูก็โดนเลยไง เฮ้ย ยังไม่ได้ของดีมา เจอคำสาปปะเนี่ย เฮ้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกันแล้ว หาคีย์สังเกตดิ หนึ่งสอง โอ้ ได้ อาร์ พี จี อ่ะ ทุกคน เฮ้ย นี่มันดวงอะไรกันครับ ผมอยากจะรู้จริงๆ ลองกล่องใหญ่ดีกว่ามา เผื่อดวงแบบอยู่กับกล่องใหญ่อะ เผื่อกล่องใหญ่แล้วดวงดี อ่ะ จัดไป เฮ้ย ถีบไม่โดน ธานอส หนึ่ง เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ย ธานอส ให้มันโดนดิ เอ้า สอง สาม สี่ กูเห็นแล้วกูท้อเลย กูบอกตรงๆ <laughs> ทำไมดวงมึงถึงเป็นแบบนี้ กูบอกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับสภาพอากาศครับผม หมอกลงแล้ว ทำไมแบบดวงแบบ อื้อหือ ผมว่าไม่ได้เรื่องเลยนะดวง ธานอส โอ้โห ถุงมือกูก็ อื้อหือ มีอัญมณีครบแล้วนะ แต่ทำไมดวงมันไม่ดีแบบเนี้ย เฮ้ย เรื่องดวงเนี่ยนะ มันสำคัญจริงๆเลย เรื่องดวงของพี่แกนี่มันทำไมห่วยแตกจัง ห่วยแตกจัง โอ้โห โอ้โห มันมาอีกแล้วครับผม ส่วนมากถ้าแบบพลุออกนะผม วีไซมันจะมีโอกาสตามหลังมาเลย แต่ว่าก็ส่วนมากนะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ออกหรอก ก็แค่ส่วนมากเท่านั้นแหละ ออกป่ะ ผมว่าไม่ออกนะ โอ้โห <laughs> โอ้โห ได้รถจึงสวย ดูดิ โอ้โห ดู มึงดูสภาพรถธานอสกู <laughs> โอ้โห นี่มึงรถสมัยไหนเนี่ย โอ้โห ดู ฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งขี้สนิมอะ ไหนลองขับดิ สภาพเหมาะสมกับกูปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทุกคน คือธานอสน่ะ ตัวมันใหญ่นะ แล้วมึงดู เวลามันขับรถ <laughs> แม่งอย่างเท่ โอ้โห ตัวใหญ่เกินพี่แก เย็ด รถแบบ อื้อหือ รถโคตรโบราณนะ วิ่งก็ไม่ค่อยจะไปเลย <laughs> เฮ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ไปวะ โอ้โห นี่มันรถรุ่นปู่กูปะเนี่ย โอ้ย ผมว่า <laughs> ผมว่าเอาไปขายจะได้เท่าไหร่อ่ะ เออว่ะ โอ้ นี่มันรถรุ่นปู่แล้ว ดูภายในดิ โอ้โห นี่มันสมัยไหนเนี่ยทุกคนผมไม่เคยเจอแบบนี้อ่ะ อือหือไม่เข้าใจเลย ธานอสดวงไม่ดีเพราะธานอสชอบกินไก่ธานอสไม่ชอบใส่ใจเพราะธานอสชอบกินไข่อะไรของกูเนี่ย <laughs> เฮ้ย เปิดมาจะหมดแล้วนะเนี่ย มามามาไม่พูด มาครับผม วัดกันที่หมัดและฝีมือนี่มาดิมาดิวัดกันที่หมัดและฝีมืออืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเนี่ยแตกเอาเดี๋ยว กล่องอมตะปะเนี่ย เอากวนตีนกูแล้ว เฮ้ยกล่องอมตะ โอ้โหมึงเล่นกับกูแบบนี้เองนะ กล่องอมตะก็มีเหรอ โอ้ได้ปืนจบ ชีวิตพี่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมต่อยกล่องไม่โดนวะเออต้องถีบเพราะว่าตัวธานอสมันสูงครับผมมันเลยต่อยกล่องไม่โดน แน่ เฮ้ย ดวงทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ เอาตรงนะ เฮ้ยธานอสกูบอกว่า ดวงมึงแบบไม่ได้เรื่องเลยว่ะ เออ ถึงพี่จะเป็นตัวร้ายแต่กูก็อยากได้รถสปอร์ตนะ ตัวร้ายก็มีหัวใจนะครับโอ้โหได้ปืนทุกคน ผมให้ทายเลยทุกคนว่าจะได้รถสปอร์ตปะ ผมว่าน่าจะไม่ได้แบบของดีๆอะไรก็ได้รถอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะ ผมว่าน่าจะไม่ได้อ่ะ หรือว่ากล่องนี้ปะ อืม ทุกคนผมเริ่มสงสารธานอสแล้วว่ะ <laughs> ธานอสกูทำไมดวงมึงแบบโอ้โหไม่ได้เรื่องขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยเอาจริงดิธานอส มึงได้รถแบบสภาพเก่าๆหนึ่งคันแล้วนะมึงจะได้อะไรดีๆปะเนี่ย สงสัยจะโดนเมียด่าแน่เลยธานอสกูโอ้โหจักรยานเทอร์โบอีกแล้วฮะ โอ้โหอะไรกัน ดวงแบบอือหืออือหือ มันชักจะไม่ไหวแล้วนะมันชักจะไม่ไหวแล้วนะ ดวงข้าจงออกมา หนึ่ง แล้วก็ โอ้ยต่อยไม่โดนว่ะ เฮ้ยมันต่อยไม่ค่อยจะโดนเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องถีบมาเฮ้ยอย่าต่อยถีบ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 อ่ะ สองอู้อู้ ว้าว สุดยอดไปเลยชิโด อย่างสวยโอ้โห กูว่าแล้วดูถูกมันไม่ได้ว่ะธานอส เชดโคตรใหม่ใส่กิ้งไปเลย ใหม่จัดจัดทุกคนแต่ว่า โอ้ย นั่งพอดีตัวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน <laughs> ดูธานอสขับฮอดิเฮ้ยดูธานอสขับฮอ ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหได้ก้มขับเอานะ <laughs> เก็บล้อดินี่ยีดเฮ้ยจะตกจะตกจะตกไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาเหมือนคลิปที่แล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเอาไปจอดดีกว่า ผมยิ่งขับฮอแบบห่วยแตกอยู่เอาไปจอดจอด ไปจอดไปจอด อ่าจอดแถวนี้ จอดดิครับอ้าวแล้วก็ลงไป อืมใช้ได้ใช้ได้ดวงผมใช้ได้บอกไว้ก่อน มา เหลือกล้องใหญ่อะเอาเอากล้องใหญ่เลยจบไปเลยสองแล้วก็สามแล้วก็ แล้วก็ สามแล้วก็สี่ โอ้โหออกอีกแล้วว่า ผมขอเล่นเป็นปืนเปิดได้ปะ เฮ้ยมีกล่องหนึ่งลอยฟ้าว่ะทุกคน คือธานอสมันต่อยไม่ค่อยจะโดนนะ กล่องหนึ่งลอยฟ้า โอ้โห เอาปืนยิงก็ได้ปืนเฮ้ยเอารถยิงได้ปะเอารถยิงจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ย เอารถยิงจะได้อะไรวะ <laughs> ดูดิดูดิ อุ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทะลุสองกล่องเลยเมื่อกี้อะ ทะลุสองกล่องได้ไงอ่ะ เอาปึ๊บมา ผมให้มันเหลือแค่ห้ากล่องมา หนึ่งแล้วก็ สอง โอ้ อาร์ พี จี หนึ่งแล้วก็ หนึ่งแล้วก็ สองเอ้ยไม่โดน สองเฮ้ยพูอีกแล้ววิไซ อย่าวิไซนะบอกไว้ก่อน จักรยานเทอร์โบแล้วกี่กล่องวะ มาเปิดอีกแค่กล่องหนึ่งมา แล้วผมจะใช้พลังธานอสเปิดดูเออ มาดูดิ โหได้ปืน มาผมเดี๋ยวผมขอใส่พลังให้ธานอสก่อนนะครับผมมา แป๊บหนึ่งนะครับผม มาทุกคนตอนนี้ผมได้ใส่พลังให้ธานอสเรียบร้อยแล้วครับผม ดู เช็ดดูวิสัยมันก็มาเถอะ เอ้ย อืมเออใช้ท่าไหนเฮ้ยใช้ท่านี้ดีป่าววะ เฮ้ยผมว่าใช้ท่าไหนดีป่ะ เออลองใช้ท่านี้ดูก่อนนะ มามาดูดิ ใช้พลังอัญมณีเปิดไหนและกันเฮ้ยไม่เคยทำมาก่อนวะ หนึ่งสอง โอ้โหได้ปืนได้ปืน กล่องที่สอง อุ้ยอุ้ย เฮ้ยถ้าโดนวิสัยผมตายปะวะ ผมว่าน่าจะไม่ตายนะ เออไม่ตายอ่ะอ้าว ไอ้เหี้ยแล้วกล่องผมหายไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยกล่องหายหมดเลย คือถ้าว่ามันโดนวิสัยมันไม่ตายครับผมเพราะว่า พลังมันเยอะธานอสนะ ถ้าแบบเราเล่นธรรมดามันตายนะผมแต่ว่านี่ผมใส่พลังเข้าไปแล้วไง มันก็เลยจะแบบถึกๆนิดนึงโอ้โหแต่ว่าถามว่าดวงดีไหมผมได้แค่อย่างเดียวนะครับผมดูดวงของธานอส เออ ได้แค่เนี้ยได้แค่ฮอ แล้วก็รถเออผมว่ารถผมไม่ต้องการดีกว่ามั้ง อืมแล้วทำยังไงดี <laughs> ทำยังไงมันก็ไปไกลๆกูเลย ไปเลย อืม ไม่ต้องการ ระเบิดปะ เอาหายไปเลยวะ <laughs> เฮ้ย หายไปเลยวะ นี่ โอ้ ถามว่าดวงดีไหมผมก็ว่าไม่นะ ดวงยังไม่เท่าไหร่ครับผม งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายผม จุ๊บๆ ก่อนที่จะไปขอดีดนิ้วก่อน ขอดีดนิ้วก่อน อึ๊บ อืม ไปแล้ว